อ้าว แม่หายไปไหนเนี่ย หนังที่คุณต้องจ้องดูทุกวินาทีลุ้นกิ้วเหนียวจนวินาทีสุดท้ายกับตัวนี้เลยครับ Missing หนังเรื่องนี้ครับจะเป็นการเล่านะครับผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์โทรศัพท์หรือแม้แต่สมาร์ทวอทช์ซึ่งว้าวมาก ถ้าใครได้ตามนะฮะตั้งแต่เรื่องของ Searching ที่เป็นพ่อตามหาลูกสาว วาดเรื่องนั้นและเล่นใหญ่แล้ว เรื่องนี้เล่นใหญ่กว่าครับและจะบอกว่าเป็นหนังที่เราแบบต้องจับตาดูนะฮะทุกฉากทุกภาพทุกเสียง มีการเชื่อมโยงกันทั้งหมดทั้งเรื่องนะครับ เอาจริงๆ ถ้าคุณพลาดนิดเดียวอ่ะคุณจะงงทันทีเลยครับ ผมต้องตั้งใจดูเป็นพิเศษเลยแล้วจะบอกว่า มันลุ้นแล้วมันก็แบบเฮ้ยตอนแรกเราคิดว่ามันเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งความจริงมันหลอก แล้วก็หลอกเรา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 อีกจนถึงวินาทีสุดท้ายจริงๆก็จะบอกว่าเป็นหนังที่เจ๋งมากๆเลย แล้วเราชอบมากเลย เพราะว่าในตัวภาคเนี้ยเขาทำภาพหน้าจอให้มันใหญ่ขึ้น ใครดู Searching เนี่ยตัวหนังสือมันจะดูเล็กใช่ไหมฮะแต่ภาคเนี้ยเขาขยายจอให้มันใหญ่ขึ้นทำให้เราเห็นได้ชัดเจนขึ้นเนาะผมอยากจะบอกว่าสนุกจริง ๆ ชอบเรื่องนี้มากๆเลยอยากจะบอกว่าเฮ้ยเป็นหนังที่โคตรตื่นเต้นเลยอะลองไปหาดูแล้วกันแนะนำเลย แต่ไม่มีภาคไทยนะ แต่ก็สนุกเหมือนกันแหละ